ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับช่อง Mamajo Wiki กันอีกครั้งนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปช่วงนี้เพราะไม่ว่างนะครับ ติดไหมครับอยู่ <laughs> ก็วันนี้ผมจะมารีวิว DIO Over Heaven นะครับ นี่ มี cosmetic อย่างนี้ด้วยนะครับ นี่สวยมาก cosmetic แต่ stat เนี่ยผมไม่ได้ปั้นสุดนะ เพราะผมขี้เกียจ ในส่วนของ passive ใช่ไหม passive ตรงนี้นะครับ มันจะ ปุ่ม close เนี่ยมันจะบังอยู่ แต่ผมไปหาวิธีงัดแงะ อ่านให้มันเต็มๆมาแล้ว นะครับ passive ผมก็เห็นมาทั้งหมดแล้วก็คือ 1นะครับก็เป็น ulti มันนะครับ ulti มันก็คือ The World นะครับ หยุดเวลานะครับ ก็หยุด enemy นะครับ ทั้งหมดนะครับ แช่แข็งไว้นะฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น passive นะครับ passive ที่ 1 ก็ ทุก 20 วินะครับ มันจะสุ่มศัตรู 1 ตัวนะ แล้วก็จะลด speed ของศัตรูตัวนั้นนะครับ speed ก็คืออันนี้จะเป็น speed ในการวิ่งนะครับ ลดไป 25% แล้วก็โดน damage แรงขึ้น 10%เป็นเวลา 7 วินะครับไอศัตรูตัวนั้น ผมคิดว่าอันเนี้ยครับ มันน่าจะไม่ได้อยู่แค่ในระยะนะครับ น่าจะทั่ว map หรือเปล่า เพราะว่า มันไม่ได้บอกว่าอยู่ในระยะนะ แล้วก็ ลด speed ให้มีประโยชน์เลย นี่ก็คือแบบลดตัวนอกระยะจะเป็นประโยชน์มากนะ ต่อไปนะครับ passive ที่ 2 นะ ทุกการโจมตีครั้งที่ 7 เนี่ย มันจะบวก damage 15% แล้วก็ Attack Speed อีก 10%นะครับ ให้ตัวเองหรือ เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆนะครับ เป็นเวลา 10 วินะ ซึ่งเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆในที่นี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าตัวเดียวหรือว่าหลายตัว แต่คิดว่าน่าจะแค่ตัวเดียวนะ สุ่มให้ตัวเองหรือไม่ก็สุ่มให้เพื่อนนะครับ ไอ้ buff ตัวนี้ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะไปออกที่เพื่อนหรือออกที่ตัวเองนะ ครับ ก็ไปดู ในเกมกันบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใน raid นะ มอนมันจะได้ยากๆตายช้าๆหน่อย นะครับ ก็ DIO นะครับ เริ่มมานะ อันนี้ของผมเนี่ยเป็น buff celeb กับ duplicate นะครับ damage มันก็จะไม่ค่อยปกติหน่อย ส่วนค่าเรียกเริ่มต้นเนี่ย มันจะอยู่ที่ 2,500 นะครับ ถ้ายังไม่ได้ EVO เลือกเป็น Ultra หรือ Hyper เนี่ย มันอยู่ที่ 2,500 นะ แล้วก็ damage อันนี้ถ้าเป็น 2 buff ลุงก็จะประมาณ 27,000 เวล100นะครับ 27,000 Ability Damage อยู่ที่ 130,000อันนี้ผมใส่เกียร์ไปนะ ไอ Ability Cooldown มันก็จะลดลงมาอีกนะครับ Ability Cooldown จริงๆของมันน่าจะประมาณ น่าจะอยู่ที่ 30 วินะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าอัพมาประมาณสัก4ขั้นนะครับ damage มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะ ประมาณ 101,000 แล้วก็ ระยะ 64 ถ้าเป็นขั้นต่อไปเนี่ย มันก็ จะได้ skill punishment นะครับ skill ใหม่ นะ เดี๋ยวลองเงินมาแล้วลองไปอัพกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ผมปิดเอฟเฟกต์ไว้เหรอ ผมเผลอปิดเอฟเฟกต์นะ นี่ มันก็จะเป็นการ เรียก stand นะครับ ออกไปตีซอยรัวๆนะ นี่นะ มันจะเรียก stand ออกไปซอยรัวๆเลย เดี๋ยวเราลองไปดูตอนอัพเต็มดีกว่า ว่ามันจะตีบอสแรงขนาดไหนนะ นี่นะครับ มันก็จะมีถ้าเราอัพเต็มนะ มันจะมี skill The World นะ แล้วลองกดใช้ได้เลย มันก็จะแช่บอสเอาไว้นะครับ ก็แช่ไม่ได้นานขนาดนั้นนะ แต่ก็มันดีตรงที่มันแช่ทุกตัวนะครับ เป็นประโยชน์มาก แล้วก็ cooldown มันไม่ได้นานขนาดนั้นด้วยนะ cooldown ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ แต่ถ้าจะเอา stun ทีๆหน่อยก็แนะนำเป็นอาริมะนะ ถ้าใครอยากจะได้ stun ทีๆเนี่ยครับ ถ้าอัพเต็ม damage มันก็อยู่ประมาณนี้นะ ถ้าเป็น2 buff ลุงนี้นะ แต่ถ้าเป็นโซเวเลต ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ability damage ปั้นสุดๆ มันจะอยู่ที่ประมาณ 1.9 ล้านนะครับ ถ้าไม่รวมพวก stat โออะไรพวกนี้นะ มันจะอยู่ที่1.9 ล้านไอ ability damage เนี่ย แล้วก็ถ้าจะเอา ability damage ให้มัน cooldown ไวไอ ability cooldown นะครับ ให้ไวกว่านี้เนี่ย มันจะอยู่ที่ 5 วินะครับ ทำเป็น 5 วิได้นะ ถ้าใส่ปีก แต่ผมใส่เป็นรองเท้ากระต่ายนะครับ เอ้ย ไม่ใช่รองเท้า ไอเสื้อคลุมกระต่าย มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลย ก็จะเป็น duplicate กับเซเลบด้วยนะครับ damage มันก็ ถ้าเอามารวมๆกันมันก็น่าจะพอๆกับโซเวเลตนะผมว่า หรืออาจจะมากกว่าหน่อยๆครับ damage ก็ รวมๆก็ 460,000 400,000 460,000 470,000ได้เลยนะ damage attack ถ้ารวม ability damage ก็ 2 ล้านนะ รวมกัน ถ้าหยุดเวลาน่าจะหยุดสักประมาณ 5 วินะ แต่เป็นตัวที่เลือดเยอะมากเลยนะ Dio เนี่ย ถ้าเป็นโซเวเลตก็จะถึกหน่อยนะ เพราะมันอยู่ในตัวเดียวกัน ก็ DO ตัวเดียวก็น่าจะ solo raid ไหวชิลนะครับ เอาใส่ตัววิ่งมานะ เอาเป็น damage ตัวเดียว แต่ถ้าจะเน้นเร็วผมแนะนำให้ไปใช้พวก กิลทาโร่มาช่วยดีกว่านะครับ เอากิลทาโร่เอา ตัวอื่นมาช่วยนะครับ เอากิลทาโร่เอาเอโตะอาริมะอะไรอย่างเงี้ยเอามาช่วยได้ มันจะเร็วขึ้นนะ อันนี้ผมก็มารีวิว DO เฉยๆนะ ผมก็เลยใส่มาตัวเดียว เนี่ยครับ แอคซี่มันก็ไหวชิวนะ เนี่ยครับ เห็นไหมว่า damage มันก็ขึ้น buff ด้วยนะ เมื่อกี้ เนี่ย มันก็จะ buff damage buff speed attack เนี่ยนะ ตอนแรก damage ก็อยู่ 206,000 นะ แล้วเดี๋ยวพอมัน buff damage ขึ้นมา มันก็จะเป็น 203,000 204,000 เลยนะ ไอเอฟเฟกต์ที่เป็นไฟนี่ก็ของ DO เหมือนกันนะ ผมว่าน่าจะใช่นะ ก็เท่ดีนะครับ เป็นไฟรุ่มบุ้มบุ้ม เนี่ยครับ ก็สู้กับ raid Act 4ได้ชิวๆเลยนะ กด auto play ไว้แล้วก็อัพตัวแค่นั้น ก็สู้ไหว ครับ ถ้าใส่ DO ตัวเดียวก็ 7 นาทีนะ ก็ถ้าใส่พวกกิวทาโร่ พวกอาริมะ พวกเอโตะไปด้วยนะ ผมว่าเวลาก็น่าจะเร็วอยู่นะ ประมาณ 2 นาที 3 นาทีอะไรอย่างงี้นะ อาจจะได้อยู่ ไหนเรามาลองกันแบบ full team กันบ้างนะครับ ลองเอาตัวอื่นมาใช้ร่วมด้วยนะ ว่ามันจะขนาดไหน จริงๆมาถึงเนี่ย อัพกิวทาโร่ไปก่อนน่าจะดีกว่านะครับ อัพกิวทาโร่ให้เต็มไปก่อน แต่ผมเผื่ออัพดีโอไปแหละ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองกด แบบไม่ auto นะ จะได้เร็วๆ กิวทาโร่มันเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับ ใครลง raid ผมก็แนะนำนะ ถึงแม้ว่ามันจะโดน nerf มาแล้วเนี่ย แต่ผมว่ามันก็ยังทำ damage ได้ดีอยู่นะ สำหรับใน raid เป็นตัว damage ที่โคตรดีเลยนะครับ กิวทาโร่ ก็อัพดีโอเต็มแล้ว เราลองไปอัพกิวทาโร่กันต่อ เยฮาโร่เต็มแล้วก็ไปอัพเอโตะต่อนะ แต่จริงๆหรือใครจะอัพเอโตะมาก่อนก็ได้นะครับ เอโตะมันก็ดีนะ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ค่อยได้ใส่ของให้เอโตะนะ ของผมทอดไปใส่ตัวอื่นอยู่นะ ใส่ DO อยู่ ผมก็เลยไม่ได้อัพเอโตะ เอโตะนี่ผมให้เป็น DPS ที่รองมาจาก DO เลยนะ เป็น DPS ที่รองมาจาก DO แบบมันรีด damage ได้ดีนะ ถ้าไปปั้นแบบว่า ใส่ให้ลด ability cooldown เยอะๆนะ damage มันไวและแรง แล้วก็มี nuke ด้วยนะครับ Raid มันเป็นด่านที่ลงโซโล่ได้นะ แต่ผมแนะนำถ้าใครมีเพื่อนก็ลงกับเพื่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเลือดบอสมันจะไม่ได้เยอะนะครับ raid ถ้าเล่นกับเพื่อน จบไวกว่า อันนี้ผมรู้สึกว่า raid เขาก็น่าจะ nerf บอสมาอีกด้วยนะ ตอนแรก raid ผมรู้สึกว่ามันยากกว่านี้ จบ <laughs> ไอโตปิดงาน อ้าว ได้วาเลนไทน์เฉย นี่นะ ก็จบประมาณ 4 นาที เกือบเกือบ 5 นาทีนะครับ มันก็ถือว่าจบเร็วกว่าเดิมเยอะนะ แต่ผมว่ามันอยู่ที่ผมแบบกด auto ด้วยในช่วงแรกนะ แล้วก็ ลืมกดตัวบ้างอะไรบ้าง อัพตัวผิดด้วยอะไรด้วยนะ ผมว่าน่าจะจบประมาณ 4 นาทีต้นๆ หรือไม่ก็ 3 นาทีปลายๆได้เลยนะ แล้วก็ถ้าใครลงกับเพื่อนได้ผมก็แนะนำให้ลงกับเพื่อนนะครับ มันจบเร็วกว่า นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิว DIO แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบกดไลค์ ใช่ก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ผมก็ช่วงนี้ลงคลิปน้อยเลยก็จะพยายามลงให้บ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่าติด Minecraft <laughs> ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ